บุคคลเข้ากันโดยธาตุ ในสมัยพุทธกาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เคยตรัสกับหมู่พระภิกษุถึงการคบหากันของกลุ่มบุคคล ที่คนในกลุ่มมักมีอุปนิสัยคล้ายกัน ดังพุทธภาษิตที่ว่า แม้ในอดีตกาลนานไกล ในอนาคตกาลนานไกล และในปัจจุบันกาลนานไกล สัตว์ทั้งหลายเข้ากันได้แล้ว ลงกันได้แล้ว โดยธาตุ ผู้มีอัธยาศัยเลว ย่อมเข้ากันได้ ย่อมลงกันได้ กับผู้มีอัธยาศัยเลว ผู้มีอัธยาศัยดีงาม ย่อมเข้ากันได้ ลงกันได้ กับผู้มีอัธยาศัยดีงาม พุทธภาษิตนี้ให้แง่คิดสะท้อนให้เห็นพัฒนาการทางจิตของบุคคล โดยอาศัยภาพสะท้อนจากคนรอบข้าง ซึ่งสามารถประเมินพัฒนาการจากเพื่อนฝูง หรือบุคคลใกล้ชิดที่คบหา เนื่องจากโดยธรรมชาติ มนุษย์ย่อมพอใจและไว้วางใจคบหาสมาคมกับกลุ่มบุคคล ที่มีธาตุคล้ายเรา โดยธาตุในที่นี้หมายถึง ลักษณะนิสัยใจคอ ทิฏฐิความเห็น ในเรื่องของศีล สมาธิ ปัญญา กิเลสตัณหา ราคะ โมหะ โทสะ โลภะ คำสอนนี้ไม่ได้มีนัยให้ผู้ปฏิบัติธรรม แตกแยกออกจากกลุ่มเพื่อนฝูงที่คบหาอยู่ แต่เป็นการเน้นให้เราหันกลับมาสำรวจย้อนดูใจตนเอง โดยอาศัยภาพสะท้อนจากบุคคลรอบข้าง เช่น บุคคลที่เราสนิทเป็นคนมานะอัตตากล้า เป็นไปได้อย่างมาก ที่เราก็มีมานะอัตตากล้าเช่นกัน เป็นต้น โดยธรรมชาตินั้น คนที่มีจิตที่เป็นอกุศลมาก จะดึงดูดคนอุปนิสัยไม่ดีเข้ามา ในขณะเดียวกัน คนที่มีจิตที่เป็นกุศลมาก ก็จะดึงดูดคนที่มีอุปนิสัยดีเข้ามาเช่นเดียวกัน วิธีการที่จะนำพุทธภาษิตนี้ไปใช้พัฒนาจิตของเรานั้น สามารถทำได้ดังนี้ 1. หากเรามองเห็นว่าเพื่อนฝูง หรือคนใกล้ชิดเรา มีอุปนิสัยที่ไม่ดี และวิบากส่วนไหนมาก ให้ย้อนกลับมามองตนเองว่าเรามีนิสัยที่ไม่ดีแบบนั้นไหม วิบากจากการประพฤติไม่ดี เพราะการกระทำจากกิเลสนั้น เราเคยได้รับบ้างไหม เมื่อมองเห็นกิเลสและโทษภัยจากวิบากกรรมที่กิเลสพาไปทำได้ ก็ให้เพียรพยายามป้องกันไม่ให้กิเลสนั้นพาไปสร้างวิบากอีก หลังจากนั้นให้เพียรละกิเลสนั้นๆให้เบาบาง จนสงบระงับในที่สุด 2. ในขณะเดียวกัน หากกลุ่มบุคคลที่เราคบหาอยู่ เป็นผู้มีคุณธรรมสูงกว่า ให้คอยสังเกตว่า คุณธรรมใดที่เพื่อนเรามี แต่เรายังไม่มี ก็ให้เพียรพยายามเจริญกุศลธรรมนั้นๆให้มีขึ้นมา และทำกุศลนั้นให้เจริญยิ่งขึ้นไป ในหลายคอร์สผู้ปฏิบัติธรรมมักมีคำถามเกี่ยวกับคนรอบข้าง บางก็อยากให้พ่อแม่เลิกเล่นการพนัน บางก็อยากให้แฟนหันมาปฏิบัติธรรม บางก็ถามว่า ทำอย่างไรจึงจะทำให้พ่อแม่หรือคนรอบข้างหันเข้าหาธรรมะ ดีดูดดี เป็นคำสอนของครูบาอาจารย์ที่มักกล่าวถึง ธรรมชาติของการเข้ากันของธาตุบุคคล หากบุคคลใดคนหนึ่งในกลุ่มเจริญภาวนา จนจิตใจมีกำลังฝืนทวนกระแสของกิเลสได้ การเปลี่ยนแปลงของจิตใจคนผู้นั้น นอกจากจะดูดคนดีๆเข้ามาแล้ว ยังส่งผลให้กลุ่มเพื่อน หรือครอบครัวที่ใกล้ชิด เริ่มหันมาพัฒนาตนเอง จากคนที่ไม่เคยรักษาศีล กลายเป็นคนที่พยายามรักษาศีลขึ้นมาได้ ดังนั้น หากต้องการเปลี่ยนแปลงผู้อื่น ควรเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตนเอง แล้วธรรมชาติจะจัดสรรความสมดุล ดึงคนรอบข้างให้เข้าหาธรรมะในที่สุด สุดท้าย พุทธภาษิตนี้เป็นเพียงกระจกสะท้อนให้เราเห็นกิเลสอย่างหยาบในใจเราได้เท่านั้น การภาวนาจำเป็นต้องสังเกตที่ใจเราเป็นหลักใหญ่ และเป็นไปได้ที่ผู้ปฏิบัติภาวนาบางท่าน แทบไม่มีเพื่อนสนิท อาจเดินภาวนาอยู่เพียงลำพังคนเดียว ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลย เพราะสุดท้ายการปฏิบัติภาวนานั้น เป็นเส้นทางเดินเฉพาะตน กิเลสในระดับกลางและละเอียด ย่อมแตกต่างกันไป กลวิธีปฏิบัติในการขัดเกลากิเลสนั้น ก็เป็นวิธีเฉพาะบุคคล ยิ่งจิตมีการพัฒนามากขึ้นเท่าไร จิตยิ่งไม่อิงอาศัยความสุขจากสิ่งอื่นมากขึ้นเท่านั้น บ้านธรรมทานขอเป็นกำลังใจ ให้ผู้ปฏิบัติภาวนา เดินทางสายมรรค ออกจากความสิ้นทุกข์ทุกท่าน นำเสนอโดยทีมงานบ้านธรรมทาน